สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ นะครับ หรือว่าณัฐพล บ้านและที่ดินทั่วไทยนะครับ วันนี้เดินทางมารีวิวที่ดิน ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลห้วยแคน อำเภอห้วยแถลง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ย นะครับ ด้านหน้าก็จะติดถนนสี่เลนนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะเป็นทางหลวงแผ่นดิน นะครับ เส้นสองสองหกนะครับ เป็นถนนที่ได้มาตรฐาน นะครับ เส้นสองสองหกเลยนะครับ เป็นทางหลวงแผ่นดิน แล้วก็นอกจากนั้นก็จะเป็นไฟฟ้า เนี่ยไฟฟ้าสามเฟสเลยนะครับ ด้านหน้า นะครับ ซึ่งก็ที่แปลงนี้เนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมดนะครับเก้าไร่ สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวานะครับเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเริ่มมาจากเนี่ยตรงนี้นะครับ ไล่เรียงมาเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่ นะครับแปดสิบห้าเมตรนะครับโอ้ เกือบหนึ่งร้อยเมตรเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ความกว้างของ นะครับที่แปลงนี้นะครับ หนึ่ง ความกว้างของที่ดินแปลงนี้นะครับหน้ากว้าง นะครับอยู่ที่ แปดสิบห้า เมตรนะครับ แล้วก็ ครับตอนนี้ทุกทุกท่านกำลังชม ช่องของณัฐพลบ้านและที่ดินทั่วไทยอยู่ใช่ไหมครับถ้าใช่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาผมลงคลิปต่อๆไปก็จะได้ไม่พลาดโอกาสในการรับชม ซึ่งผมเองก็เป็น นะครับตัวแทนรับจัดหารับฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิด นะครับนอกจากนั้นแล้วยังรับงานขายฝากจดจำนองดอกเบี้ยถูก และผมก็รับงานฝากขายบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ ทุกจังหวัดทั่วประเทศนะครับ การคิดค่าบริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายนะครับขายไม่ได้ไม่เอาตังค์และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย นะครับเพราะฉะนั้นสนใจติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หรือณัฐพล นะครับบ้านที่ดินทั่วไทย นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า ขอบคุณมากครับ เป็นที่แปลงสวยเลยนะครับ ก็ ถ้าซื้อไปเนี่ย นะครับถมดินไม่มากนะครับ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ ถือว่าถมดินน้อยนะครับ เนื้อที่ เก้า ไร่ สอง งาน สี่สิบเอ็ด ตารางวานะครับ ที่ดินที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เป็นถนนสายหลักทางหลวงแผ่นดิน นะครับ เส้น สองสองหก นะครับ ระหว่างเชื่อมต่อระหว่าง นะครับอำเภอลำปลายมาศ นะครับ จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ ไปยังอำเภอห้วยแถลง นะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ เนี่ย ที่แปลงนี้จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับการเดินทางมาที่นี่ นะครับ ที่ดินแปลงนี้เนี่ยห่างจากเขตเทศบาล นะครับอำเภอลำปลายมาศมาเนี่ย นะครับ ยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาล อำเภอห้วยแถลง นะครับ จังหวัดนครราชสีมาเนี่ย สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ สิบสอง กิโลเมตรเท่านั้นครับ โอ้ถือว่าไม่ไกลเลยนะครับ เนี่ยรถเนี่ยวิ่งกันทั้งวันทั้งคืนก็ขวักไขว่ <laughs> นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินเพื่อ นะครับประกอบธุรกิจค้าขาย นะครับ เชื่อมต่อระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ มาที่จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยโอ้โหตรงนี้เนี่ยผมว่าใช่เลยนะครับ ตอบโจทย์ได้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นที่แปลงสวยมากๆเลยทีเดียวนะครับ ไฟฟ้าก็เนี่ยอยู่ข้างหน้าเลยนะครับสามเฟสเลยนะครับ เนี่ย ก็ถือว่าครบองค์ประกอบ นะครับ และถนนก็จะเป็นสี่เลนด้วยเนี่ยที่ดินของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ โอ้เก้าไร่สองงานสี่สิบเอ็ดตารางวาเนี่ย นะครับขาดเพียงไม่กี่ตารางวาก็จะถึงสิบไร่นะครับ ราคาขายบอกเลยนะครับ ราคาขายไร่ละหนึ่งล้านสองแสนบาท หนึ่งล้านสองแสนบาทโอ้ ราคานี่ถือว่ามิตรภาพมากเลยนะครับ ส่วนใหญ่ที่เขาขายกันก็ ติดถนนแบบนี้นะครับติดถนนสอง สองสองหกนะครับทางหลวงแผ่นดินตรงนี้แหละ นะครับหรือจะเป็นถนนสี่เลนเนี่ยนะครับ ส่วนใหญ่เขาจะขายขั้นต่ำสุดเลยนะครับ ก็คือหนึ่งล้านห้าแสนบาท นะครับแต่แปลงนี้เนี่ยอยากจะขายจริงๆนะครับบอกราคาขายเลยนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับเอกสารหลักฐานนี่เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สามารถ นะครับโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังมองหา นะครับทำเลที่จะค้าขาย นะครับเชื่อมต่อระหว่างจังหวัดบุรีรัมย์ ไปที่จังหวัดนครราชสีมา อยู่ประมาณกึ่งกลาง นะครับระหว่างอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ มาที่อำเภอ นะครับห้วยแถลงจังหวัดนครราชสีมานะครับต้องใช่เลยครับแปลงนี้เลยนะครับ มาก็สังเกตง่ายๆนะครับก็เนี่ยตรงข้างๆก็จะมีเนี่ย บ้านหลังสวยๆนี่เลยนะ <laughs> นะครับบ้านหลังสวยๆนี่เลยนะครับ เนี่ยแล้วก็มาก็จะมีสวนปาล์ม นะครับ สวยงามนะครับสวนปาล์มขนาดใหญ่ นะครับอยู่ใกล้ๆเป็นบ้านสวนนะครับ เนี่ยที่ดินของเราก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ เนี่ยยาวไปด้านหลังหน้ากว้างอยู่ที่แปดสิบห้าเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นสนใจสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์หมายเลขโทรศัพท์อดีลาก็ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า นะครับต้องการที่จะขายบ้านขายที่ดินขายที่นาอสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดติดต่อมาได้นะครับ ผมเนี่ยรับงานทุกจังหวัดทั่วประเทศ นะครับการให้บริการก็คิด สามเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายขายไม่ได้ไม่เอาตังค์และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขาย วันนี้ขอบคุณเจ้าของที่ดิน นะครับใจดีมากเลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับทีมงานที่ไว้วางใจให้ผมกับณัฐพลได้มีโอกาสมาทำการรีวิว วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับสวัสดีครับ